สวัสดีครับ ผมบ่าวหน่องครับ มื้อนี้มาพบพ้อกับบ่าวหน่องคือเก่า โค้งสุดท้ายครับ งวดวันที่ 1 กรกฎาคม 68 หลายคนถามมาว่า เลขน้องใบเตย กับเลขน้องเนยมีบ่งวดนี้ มีครับ เบิ่งไว้ฟังไว้เพื่อเป็นแนวทาง โปรดใช้วิจารณญาณในการรับชมรับฟังนำ ทุกสิ่งทุกอย่างขึ้นอยู่ที่โชคและดวงครับ เลขลูกสาวบ่าวหน่องสองคนเลยครับ มารอบนี้ให้มาทั้งสองคน พี่เนยเพิ่นสิไปฝึกงาน เพิ่นก็เลยไปไหว้หลวงปู่ครับ เพิ่นก็เลยบอกว่าสิไป ตอนแรกว่าสิจุดธูป เพิ่นบ่จุดครับ เพิ่นถวายฝาเอ็มร้อย บัดนี้เพิ่นก็เลยให้บ่าวหน่องซื้อลอตเตอรี่ฝาเอ็มร้อยไว้ บ่าวหน่องก็เลยได้ซื้อลอตเตอรี่ไว้เพิ่นชุดหนึ่งนะครับเนาะ แล้วก็ของน้องใบเตย เพิ่นให้บ่าวหน่องซื้อเลขให้ เพิ่นฝากไว้แต่มื้อวานแล้ว ก็เบิ่งไว้ฟังไว้เป็นแนวทาง ลูกสองคนเลขคล้ายกันครับ แต่ว่ามันจะมีผิดกันอยู่แต้มหนึ่งเท่านั้นล่ะ ก็เบิ่งไว้ฟังไว้นะครับเนาะ เลขต่องวดบ่าวหน่อง บ่าวหน่องก็ลงไว้ให้เบิ่งแล้วเนาะครับเนาะ บ่าวหน่องลงไว้ให้ 807 นะครับเนาะ 807 99 แล้วก็ไอ้ 693 นี่คือเลขต่องวดของบ่าวหน่องที่บ่าวหน่องให้ไว้ แล้วก็เลขของหลายๆคนนะครับเนาะ แล้วก็เลขหลวงปู่ เลขตาไค บ่าวหน่องก็ลงไว้ให้เบิ่งเบิดแล้ว ถ้าผู้ใดมักเลขปู่ก็ซื้อไว้ เลขปู่บ่าวหน่องจุดสองรอบ ก็คือหนึ่ง ขอต่องวดนะครับเนาะ เลขธูปก็อาจจะเห็นแล้ว แล้วก็จุดรอบที่สองก็คือ ที่นิมนต์หลวงปู่มาสององค์มาไว้กระท่อมนะครับเนาะ หลายคนก็อาจจะเห็นแล้ว หรือหลายคนอาจจะบ่เห็น ก็กลับไปเบิ่งได้ครับผม งวดนี้บ่มีผู้ใดบอกได้ครับว่าเลขสิมาตัวใด ก็อยู่ที่โชคและดวง หลายคนให้เลขมาก็บ่คล้าย ก็บ่คือกันปานใด หลายคนก็แตกต่างกันนะครับเนาะ เดี๋ยวมาเบิ่งฝาเอ็มร้อยครับ ฝาเอ็มร้อยของพี่เนยนะครับ 385 นี่คือฝาเอ็มร้อยครับ ให้เพิ่นถวายเอ็มร้อยปู่ ก่อนเพิ่นจะไปฝึกงานครับ 385 อันนี้บ่าวหน่องก็เอามาให้คุณทุกคนเบิ่ง เพื่อให้ทุกคนได้พิจารณา มักบ่มัก อยู่ที่ดุลพินิจของแต่ละคนครับ แล้วก็ของน้องครับ ตัวหนึ่งก็คือที่เพิ่นฝากซื้อก็คือ 953 953 นี่คือเพิ่นฝากซื้อครับ สองหางครับ มักบ่มักขึ้นอยู่ที่ดุลพินิจล่ะครับ ลองพิจารณาเบิ่ง อิหยังมันก็เกิดขึ้นได้เบิด คำว่าโชคและดวงมัน เลขน่ะ มันให้ได้เบิดทุกคนครับ แต่ว่ามันสิเป็นจั่งใดเท่านั้นล่ะ มันสิถืกหรือบ่ถืก แต่ว่าเพิ่นให้มา บ่าวหน่องก็อยากเอามาเว้าสู่ฟัง ตอนแรกว่าสิบ่เว้าแล้วล่ะ ก็เลยว่าได้สัญญากับเอฟซีไว้แล้วว่าสิบอก ว่าสิเว้า ก็เลยได้เอามาเว้าสู่ฟังนะครับเนาะ ลองพิจารณามันครับเด้อ เลขของลูกสาวบ่าวหน่องสองคนครับ ของพี่เนยครับ 385 ของน้องใบเตย 953 ผิดกันแค่ 8 กับ 9 ก็ลองเบิ่ง ลองพิจารณาเบิ่ง เดี๋ยวพุ้นละหลังเลขออก เดี๋ยวบ่าวหน่องก็สิมาทักทายทุกคนคือเก่านะครับเนาะ สิได้โชคก้อนใหญ่ก้อนน้อย หรือสิเป็นจั่งใด บ่าวหน่องก็ต้องมาทักทายทุกคนคือเก่า เพราะว่าจะมายินดีกับเศรษฐีใหม่ช่องบ่าวหน่องครับ เนาะ อิหยังก็เกิดขึ้นได้เบิดครับผม ก็ลองพิจารณาเบิ่งครับเด้อ เลขสองหาง คนสองคนครับ ต่างกันนิดนึงนะครับเนาะ ของพี่เนยก็ 8385 นี่คือเลขฝาเอ็มร้อยเพิ่น แต่ว่าของน้องใบเตยนี่บ่ฮู้ว่าเพิ่นได้มาแต่ไส แต่ว่าเพิ่นเขียนให้บ่าวหน่องแต่เมื่อวานแล้ว เพิ่นเขียนไว้ เพิ่นก็เอามาวางไว้บนโต๊ะ เพิ่นบอกว่าฝากซื้อแน่ว่าซั่น 953 สองหางครับ ลองพิจารณาเบิ่ง คิดสิได้ก็ให้สมหวังดังปรารถนาสู่ผู้สู่คน งวดนี้เฮามารับโชคไปนำกัน เดี๋ยวบ่าวหน่องก็ หลายคนก็ถามมาว่า ขนาดร่วมบุญกันมาแล้ววังหันนี่ ที่นิมนต์หลวงปู่มาสององค์น่ะ เพิ่นก็ยังถามมาอยู่เลยว่า สิเฮ็ดหยังอีกอยู่บ่ ถ้าสิเฮ็ดหยังให้ปู่บอกเด้อ เพิ่นว่า เต็มใจช่วยบุญร่วมบุญกันว่าซั่น ก็ขออนุโมทนาบุญ กับสายบุญ และกะกัลยาณมิตรของบ่าวหน่องทุกคนด้วยนะครับ ทั้งใกล้และกะทางไกลนะครับเนาะ คิดสิ่งใดก็ให้สมหวังดังปรารถนา หลวงปู่เพิ่นฮู้ครับ เพิ่นฮู้เพิ่นเห็น ว่าผู้ใดเฮ็ดดี ผู้ใดเฮ็ดบ่ดี เพิ่นฮู้เพิ่นเห็นครับ เพิ่นก็ซอยทุกคนนั่นแหละครับ แต่ว่าสิซอยช้าซอยเร็วนี่ มันเป็นอีกเรื่องหนึ่ง มีพี่ท่านหนึ่งทักมาว่า ตั้งแต่บูชาตะกรุดหนุนดวงกับบ่าวหน่องมานี่ ถูกเลขมาตลอดเลยว่าซั่น ขายของก็ดี ซื้อเลขก็ถืก มันก็อาจจะเป็นช่วงจังหวะครับ อาจจะเป็นช่วงจังหวะของชีวิตที่ดวงเพิ่นมา แล้วก็เอาตะกรุดนี่ไปบูชา มันก็เลยกลายเป็นว่าหนุนกันขึ้นอีกทางหนึ่งก็เป็นไปได้ครับ มันก็อาจจะบ่ได้เป็นทุกคน แต่ ที่คุยกันมาหลายคนครับ สมมุติ100คน สิมีอยู่ 10 คนที่ว่ายังบ่ได้ อีก90คนเพิ่นได้อาจจะบ่ได้โชคถูกหวยแต่ว่าอาจจะเป็นโชคค้าขาย อีหยังประมาณนี้ค้าขายเจรจา ก็มีคือกันครับ บางคนก็ เอาไปห้อยคอ บางคนก็เอาไปใส่กระป๋องเงินบางคนก็เอาไปใส่ ในรถ อีหยังประมาณนี้มันก็ แล้วแต่คนจะเอาไปใส่นะครับเนาะแต่ว่าปู่ จังใดกะเป็นปู่คือเก่า ปู่กะซอยคือเก่า คันบ่เชื่อก็อย่าลบหลู่ครับเรื่องแบบนี้นะครับเนาะศรัทธามีบารมีเกิดครับ ลองครับเด้อย้ำเลขน้องสองคนอีกรอบนึงครับของพี่เนยครับ385 385อันนี้ได้ลอตเตอรี่ไปชุดหนึ่ง แล้วก็ของน้องใบเตย953อันนี้ลอตเตอรี่บ่ได้แต่ว่าหามันเพราะว่ามันหาบ่มี <laughs> ไปหาอีสานแม่นี่ก็บ่มีหาอีไสก็บ่มีเพราะว่า เลขชุดนี้ มีคนซื้อหลายแห่งว่าซั่น95 53นี่ล่ะคนซื้อหลาย ไปหาบ่มีหาอยู่ปั๊มก็บ่มี ก็บ่เป็นหยังครับเดี๋ยวซื้อเอาทั้งนอกเพราะเพิ่นฝากซื้อเพิ่นจัก5 บาท 10 บาทแหละเพราะเพิ่นได้ลุ้นเนาะครับเนาะจังใดก็ขอให้ทุกคนจงโชคดีงวดวันที่1กรกฎาคม68สองสาวลูกสาวบ่าวหน่องครับ8ไอ้385กับ953สองหางเน้นๆโค้งสุดท้ายมักบ่มักพิจารณาเอา จังใดงวดนี้เฮาได้จับเงินหมื่นได้จับเงินแสนได้จับเงินล้านกันแน่นอนครับผู้ใดซื้อลอตเตอรี่ไว้ก็ขอให้ได้มีโชค รางวัลที่1 2 3ว่ากันไป3ตัวหน้า3ตัวท้าย2ตัวล่างขอให้ได้โชคครับ ขอให้มีกินมีใช้ไม่ขาดมือลูกหลานหลวงปู่ มีแต่คนร่ำรวยครับ ถ้าผู้ใดได้โชคก็ ใส่บาตรเฮ็ดบุญให้นำกันแน่นะครับเนาะก็ขอให้ทุกคนจงโชคดีงวดวันที่1กรกฎาคม68เดี๋ยวหลัง4 โมงเข้ามารับโชคกันแล้วก็มาทักทายกันอีกทีหนึ่งก็ขอทุกคนโชคดีสวัสดีครับ